ไปที่บุรีรัมย์กันแน่นะคะ ไปเขาเบิงเขาเอิ่นว่าไปเบิงลูกชิ้นยืนกินกันแน่นะคะ ตั้งแต่ลิซ่าเพิ่นไปกินลูกชิ้นแล้วก็ไปยืนกินอยู่ที่บุรีรัมย์ก็เฮ็ดให้ลูกชิ้นโด่งดังแฮงค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ล่าสุดทางจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นก็ร่วมกันกับหลายหน่วยงานมีการจัดมหกรรมลูกชิ้นยืนกินนะคะ และก็มหกรรมอาหารพื้นถิ่นกินอร่อยแอทบุรีรัมย์นะคะ เพื่อที่จะยกระดับและก็พัฒนาเรื่องของลูกชิ้นยืนกิน และที่สำคัญก็คือพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวและก็การแข่งขันโมโต จี พี นั่นเองค่ะ โดยนายนฤชาโคสาศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้เป็นประธานเปิดการจัดมหกรรมลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์และก็มหกรรมอาหารพื้นถิ่นกินอร่อยแอทบุรีรัมย์ที่บริเวณโครงการบุรีรัมย์คัสเซิลจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อส่งเสริมและก็ยกระดับเมนูอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดบุรีรัมย์อย่างลูกชิ้นยืนกินนะคะ เห็นบรรยากาศแล้วเป็นจังไดคะโอ้ยก็อยากกินเนาะ
อยากกินครับ
นะคะเห็นบรรยากาศแบบนี้เพราะว่าลูกชิ้นยืนกินของบุรีรัมย์จริงๆเฮาก็เคยมีโอกาสได้กินคือกันแซ่บอีหลีค่ะทั้งทั้งน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มแล้วก็ลูกชิ้นแบบต่างๆนะคะก็แซ่บอีหลีค่ะ
แม่นครับแซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลี
ซึ่งก็เป็นเมนูอาหารพื้นถิ่นนอกจากนั้นนอกจากลูกชิ้นแล้วก็มีเมนูอาหารพื้นถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะอำเภอหมู่บ้านตำบลนะคะกะเผยแผ่ให้เป็นที่หูจักแก่นักท่องเที่ยวเกิดการสร้างรายได้ส่งเสริมเรื่องของมูลค่าเพิ่มของสินค้าและก็ผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาล รวมทั้งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวให้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ในการที่จะเตรียมความพร้อมเป็นเจ้าภาพที่ดีต้อนรับนักกีฬาและก็นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาชมการแข่งขันและก็เที่ยวชมในการแข่งขัน โมโต จี พี สนามประเทศไทยรายการ พี ที กรังปรีออฟไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นรายการแข่งขันเกี่ยวกับรถที่ใหญ่ระดับโลกกันเลยทีเดียวนะคะ โมโต จี พี นะคะโดยมีการออกร้านจำหน่ายลูกชิ้นยืนกินทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอและก็มีการประกวดน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินโดยให้นะคะชิมลูกชิ้นและก็น้ำจิ้มจากร้านลูกชิ้นยืนกินเก้าล้านน้ำกันโดยบ่บอกว่าจากร้านใดแล้วก็ให้มีการลงคะแนนเลือกซึ่งน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินจากร้านป้านิดสถานีรถไฟบุรีรัมย์ค่ะก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินรสเด็ดที่มีผู้ชื่นชอบหลายที่สุดนอกจากนี้ก็ยังมีการออกบูธจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ทั้งของกินของใช้บ่ต่ำกว่า สี่สิบ ร้านค้ามาร่วมออกงานซึ่งกระจัดขึ้นนะคะผ่านมาแล้วก็คือ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะที่เพิ่นเห็น เพิ่นชิมลูกชิ้นกันอยู่เนี่ย เพิ่นกำลังชิมว่าน้ำจิ้มของผู้ใดสิแซ่บ สรุปแล้วไปตามหาเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชม ของแม่นิดค่ะ ของป้านิดเนาะสถานีรถไฟได้ชนะเลิศ
แม่นครับ
เพิ่นว่าแซ่บกว่าหมู่ค่ะ
เบิ่งไปก็กลืนน้ำลายไปเช้าๆแบบนี้นะครับก็ลูกชิ้นคือสิคือสิดีเนาะได้ลูกชิ้นจักไม้สองไม้นะครับคันได้มีโอกาสไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็เจอกันนะครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ